สวัสดีครับบ่าวทินกินแซ่บหรือว่าก็คนรักบ้านนะครับมื้อนี้สิมาอัปเดตบ้านให้เบิ่งเด้อ หลังจากที่ผมบ่ได้อัปเดตบ้านโดนครับ สัญญากันไว้ ตอนนี้ผมก็ก่อเกือบจะสมบูรณ์ 100%แล้วเหลืออีกอิฐแดงแค่8-9ก้อนนะครับ อิฐก็เตรียมพร้อมแล้วล่ะแต่ว่า ยังบ่ทันได้เฮ็ดนะครับ เดี๋ยว ต่อไป มื้อนี้ เดี๋ยวต้องเว้าให้ฟังก่อนว่าบ้านหลังนี้15เสา12เสาครับ แต่ว่าเหล็กน่ะหน้าบ้านผมใส่เหล็ก3เสาก็เป็น15เสา นี่ครับ เสาผม มัน4เมตร4เมตร30นะครับใส่เสาสูง ใส่เสาสูงนะครับ ก็แนะนำให้ใส่เสา ต่ำกว่านี้ครับจะได้บ่เปลืองบล็อกเนาะจะได้ประหยัดงบลงไปอีก <coughs> แล้วก็ผมก็เอาลงเสาลงไปแค่30หรือว่า40เซนประมาณนี้แหละครับ ประมาณนี้ บ้านหลังนี้ก็งบก็ประมาณ ตอนนี้ งบประมาณ100,000นะครับ 100,000รวมค่าสร้างครับ คันบ่รวมค่าสร้างก็สิบ่ถึงดอก แต่ว่าถ้าเกิดไล่ตามจริงนะมันก็หลายกว่านี้อยู่รายละเอียดย่อยเนาะถ้าจะไล่อีหลีเนาะ มันก็หลายกว่านี้แต่ว่าผมไล่แค่ตัวบ้านโครงบ้านเพราะว่า ก็ตอนก่อนนี่ก็ แบบว่าหาพี่น้องมาช่วยกันครับ ก็จ้างแหน่หาพี่น้องมาช่วยกันก็จ้างแหน่ โอเค เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งเนาะ อันนี้เป็นต้นไม้ที่ผมปลูกไว้เนี่ยครับต้นบักม่วงมันปลูกไว้หน้าบ้าน เนี่ยครับนะเดี๋ยวเราจะให้เบิ่งรอบนอกเนาะ นี่ครับหน้าบ้านผมต่อไปเรามีเงินเราจั่งหาเงินมาเฮ็ด กำแพงบ้านนะครับนะ ค่อยเฮ็ดไปบ้านบ่แล้วง่าย <coughs> ต้นบักม่วงมันผมปลูกไว้นี่ครับบักม่วงมัน อันนี้ต้นลำไยนะครับพันธุ์ใหญ่ ขนุนเราปลูกไว้นะครับเด้อผมปลูกไว้ตอนก่อนนั่นนี่นะ ใหญ่แล้วครับปลูกไว้ตอนก่อบ้านนี่ล่ะใหญ่แล้ว ดอกไอ้ต้นแคนะครับมันก็ปลูกไว้ตอนนั้นละตอนที่ผมเริ่มก่อนี่ครับเป็นดอกแล้วครับนี่เก็บกินได้แล้วนี่ เป็นหมากแล้วนี่ครับ นี่ก็เป็นมะเขียบหนัง นี่ผักอีหุ่มนะครับ ผักอีหุ่มเดี๋ยวผมจะไปไวนะครับแบตสิเบิดนะครับนะ ผมจะไปไว นี่ม่วงมันหน้าบ้าน นี่ก็บักม่วงมัน ต้นคูนครับนี่ต้นคูนค้ำคูนเด้อ นี่เป็นว่านกันภัยว่านป้องกันภัยผมปลูกไว้มุมนี้หน้าบ้าน แล้วก็มุมนั้นนะครับมุมนั้นหลังบ้านว่านนะครับ นี่เป็นต้นหม่อนต้นหม่อนนี่ครับผมปลูกไว้ตอนนั้นละพร้อมๆกันละต้นหม่อน1 2 3 4ตะไคร้นะครับตะไคร้โอเคประตูครับจะว่าประตูให้ฟังผมใส่ ประตูนี้ผมซื้ออันที่ถูกที่สุดนะครับนี่ <laughs> หาเลือกซื้อที่ร้านไหนที่ถูกที่สุดนะผมเลือก นะครับ เลือกตามงบ นี่กับพลังงานแสงอาทิตย์ตัวบ่กี่บาท นะครับผมซื้อในแอปแอปหนึ่งนะครับ มันมีหลายแอปเราก็ลองเลือกเบิ่ง นี่ นี่ครับประตู หน้าต่างครับ หน้าต่างหน้าบ้าน หน้าต่างหน้าบ้านนี่ของผมนี่สูงประมาณเมตร 20 สูงประมาณเมตร 20ความกว้างนี่ ประมาณเมตร 10ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเบิ่งรอบบ้านครับ <coughs> อัปเดตให้พี่ให้น้องเราเบิ่งเนาะ ค่อยเฮ็ดไปครับ มันบ่แล้วง่ายดอกเฮ็ดบ้าน เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเด้อ หน้าต่างผมใส่ทั้งข้างสาม ฝั่งนู้นสามครับ หนึ่ง สอง สาม บ้านผมมันจะสูงนะครับ <coughs> อาศัยว่ายามร้อนมันจะได้เย็นว่าซั่นว่า ยามก่อเราเปลืองบล็อกเราเปลืองเงินหลาย นี่ บักนัด หนึ่ง สอง สาม สี่ เขียบหนังนะครับ กล้วย ครับ ปลูกไว้สวนหลังบ้านเรา ท่อนี่ก็ขุดเองครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องนี้ห้องน้ำ ผมใส่แบบทึบเลย ห้องน้ำ เพราะว่าตอนนี้มันมีป่าครับ ยุงมันหลาย ก็สิเฮ็ดแบบให้มันทันสมัย มีเงินเนาะ ก็สิให้มันทันสมัย เราก็ติดช่องลมช่องหยัง ดูดอากาศออก หน้าต่างครัวนี่ครับ ผมก็ปลูกไว้ ขิง ผักหัวเสือไปกินกับลาบ นี่ ข่า กะเพรานะครับ กะเพรากำลังงาม พริกเนี่ย ผักตำนิลอิหยังเราปลูกไว้ได้กินเลยนี่ บ่ได้ซื้อ มะเขือมื้อนี้ เขียบหนัง กะเพราครับ กะเพราป่าผมเอามาปลูกเนาะ กะเพราป่า นี่ใบบักตูม กินกับลาบใบบักตูม นี่ต้นมะขามมีเบิดนี่ผมปลูกไว้นะครับ ขาม ผักกระถิน นี่ก็เขียบหนัง หมากแข้งนะครับนี่ ยานาง นี่ยานางผมปลูกไว้นี่ ยานางกำลังสิงาม อันนี้ต้นมะนาวครับ มะนาวนี่ มะนาวใหญ่ เป็นหมากแล้วครับนี่ เป็นหมากแล้วเด้นี่ เก็บไปกิน นี่ก็ใบมะกรูด นี่มะกรูด เขียบหนังนี่ ไดนะครับ ไดนี่ผมสอบถามราคาได้นะครับนี่เด้อ ไดผมเจาะเท่าใด คันผู้ใดสนใจเจาะเองครับ ใส่น้ำเจาะให้มันได้ใช้ตลอดเลย บ่ต้องเสียค่าน้ำ โอเค รอบนอก เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างในนะครับ อันนี้ผมเฮ็ดประตูทางข้างนะครับ ข้างขวา เฮ็ดประตูทางข้าง เจาะน้ำ ผมเจาะน้ำเรียบร้อย ต่อระบบน้ำเรียบร้อยแล้ว ทางข้างเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะ โอเคครับ เข้าไปเบิ่งข้างในกัน ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้สมบูรณ์นะครับ นี่อิฐแดงกันเลย ผมเฮ็ดห้องนอนแค่ห้องเดียวนะครับ เฮ็ดห้องนอนแค่ห้องเดียว มันจะมืดแหน่เด้อครับ บ่ได้ เดี๋ยวเปิดหน้าต่างก่อน ว่าไฟบ่ได้มานะครับ บ่ได้ต่อไฟ ต้องไปขออนุญาต ขอบ้านเลขที่ ขอไฟเรียบร้อย ข้างในก็กว้างอยู่นะครับ แต่ว่าที่จริงนะผมน่าจะเอาเสานี้ออกนะ แต่ทีแรกช่างก็ถามอยู่ ครับ บ่เป็นหยังครับ เราได้เฮ็ดแล้ว เราค่อยแก้ไขไปทีหลัง นะครับ นี่ หน้าต่างผมใส่1 2 3 1 2 3 4แล้วก็5ครัว6ห้องนอน7 8นี่ครับหน้าต่าง9กับประตูโอเค นี่นะครับห้องนอนผมจะกว้างนะครับ ห้องนอนผมจะกว้าง นี่ห้องนอนนะครับ ห้องนอนจะกว้างเลย กว้างคักๆเลยแหละห้องนอน เดี๋ยวเราสิเฮ็ดมีเงินนะครับค่อยเฮ็ดไปเราเฮ็ดแบบ ให้มันนั่น เอิ้นว่าให้มันทันสมัยนะครับเพราะว่าแถวนี้มันยุงหลาย มันจะเปิดมันโล่งคือ บ้านเรา บ้านพ่อแม่ที่เราเพิ่นเฮ็ดน่ะมันเฮ็ด บ่ได้ครับแถวนี้ยุงหลาย ขี้เข็บแมงงอดจั่งซี้นะผมก็ต้องเฮ็ด ให้มันมิดชิด ปลอดภัยเด็กน้อยเนาะอันนี้ ชั้นวางครับนี่ชั้นวาง จ้างไทกันเองนี่แหละครับ จ้างไทกันเองนี่แหละมาเฮ็ด ชั้นวางเฮ็ดแบบโล่งเลย นะครับก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำผมพร้อมใช้งานแล้วผม ปูกระเบื้องเรียบร้อยนี่ครับมันจะสูงเนาะ เอาเสานี่ครับโอ้ยวันโรงงานนะเบิ่งจังนึง นะครับแนะนำให้เอาเสาต่ำกว่านี้เด้อที่แรกผมก็นึกว่ามื้อที่สร้างเอาเสาลงหลุมน่ะบ่ได้อยู่นะครับ พาผู้เฒ่าไปหาหมอ มันบ่มีคนเบิ่งก็เลยเอ้าเพิ่นเอาลงตื้นๆตัวนี้ว่าซั่นมันเฮ็ดคานลอยนะ ก็บ่เป็นหยัง นี่ห้องน้ำผมเรียบร้อยแล้ว รอแต่ระบบไฟตอนนั้นขอไฟเพิ่นใช้ครับใช้ไฟนำเพิ่นนี่ห้องน้ำผม ลายตาตานานะครับผมเลือกลายเองนะ เลือกลายเอง นี่ห้องน้ำ โอ้ย เข้ามานี่วินเลยนะครับ ว่าซั่นก็นอนหลับก็ได้ ชักโครกผมก็วางทางนี้ทางขวาชักโครก คันหันหน้าเข้าก็ทางซ้าย ใช้ถังน้ำอันหนึ่งผมก็ติดฝักบัวไว้พร้อมต่อไปเราก็เฮ็ดให้มันทันสมัยตาม วัยรุ่นเนาะครับเนาะแล้วแต่คนมักเอาว่าง่ายๆแล้วแต่คนมัก นี่ครับมันจึงทาสีแต่พร้อมใช้งานแล้ว นะครับนี่ราวตากผ้าเราก็ใส่นี่ ครับ นี่มุมนี้ผมก็เฮ็ดเป็นครัวเห็นบ่ประตูหลังบ้าน ประตูหลังบ้านเราเปิดไปนี่ ต่อไปเราก็ เฮ็ดอ่างล้างจานอยู่นี่ นี่นะครับ โอเคครับ นะครับก็ประมาณนี้ผมเฮ็ดยังบ่ทันได้เสร็จ หาเงินอีกก่อนครับหาเงินอีกมาเฮ็ดค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดพอได้อยู่ก่อน ก็เป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยเฮ็ดบ้าน ก็ มันก็ต้องใช้เวลาเนาะครับเนาะ ตอนแรกผมก็บ่คิดว่าจะเฮ็ดดอก พอเราใหญ่ขึ้นมาเริ่มคิดได้ก็ต้องเฮ็ดล่ะครับบ้านนี้คิดแล้วนกก็ต้องมีรังล่ะเนาะ นี่แหละครับ หน้าบ้านนะครับเทพื้นเนี่ยผมเทบ่พร้อมกันผมเทหน้าบ้านกับหลังบ้าน